สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับลักกี้ไพ่ยิปซีพยากรณ์อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงในวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2566 นะคะให้คนทั้ง 7 วันเกิดเริ่มต้นที่คนวันอาทิตย์ 3 ใบนะ ก่อนอื่นขออนุญาตจับไพ่แทนคุณทุกวันเกิดขอให้ไพ่ของคุณออกมามี energy ที่ดีและก็แม่นยำนะคะ เริ่มต้นเลยที่คนวันอาทิตย์มาเลยค่ะ คนวันอาทิตย์มีแม่นางถือไม้เท้านะคะนะแล้วก็มี The Wheel of Fortune นะคะ แล้วก็มี9ดาบนิดนึง เขาบอกคนวันอาทิตย์นะ เจ้าชะตานะคะ เรื่องของการงานก็ยังเป็นไปได้ด้วยดีนะอาจจะมีปัญหาบ้างอะไรบ้างนะคะ เอาหูไปนาเอาตาไปไร่ซักก็ทำได้อีกนานนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ชะตาของคุณกำลังหมุนเวียนเปลี่ยนอยู่นะคะ เดินหน้านะคะ เต็มกำลัง <laughs> นะคะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป เพราะฉะนั้นอะไรที่มันรู้สึกว่าวันนี้มันไม่ดีนะ ก็คิดซะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็เปลี่ยนแล้วนะคะนะ เพราะตรงนี้ดวงกำลังโคจรอยู่นะคุณอาจมีเรื่องเครียดเรื่องกังวลนะคะ หรือว่าเจ็บป่วยไม่สบายมีอาการปวดหัวปวดเหงือกปวดฟันปวดกระบอกตาปวดคิ้วปวดหูนะคะ น้ำในหูไม่เท่ากันมีการมึนงงเวียนความดันต่ำความดันสูงได้หมดระวังนิดนึงนะคะ หรือบางคนอาจจะเครียดกังวลหรือนอนไม่หลับนะคะ ขอไพ่ทักพิเศษหน่อย ช่างคิดช่างฝันจินตนาการสูงนะคะ หรือว่าอาจจะมีเรื่องของความ create สร้างสรรค์คิดโปรเจกต์ในหัวเยอะนะคะ เขาบอกให้ทำทีละอย่างเด้อ อย่าทำอะไรที่มันพร้อมๆกันมันจะพังนะคะ ว่าคุณเนี่ยเขาเรียกว่าคุณเนี่ยเป็นคนช่างคิดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นทำทีละอย่าง step by step นะคะ ก็จะได้มันจะได้สำเร็จไปทีละอันทีละขั้นทีละตอนนะคะ ตามนั้นเลยนะต่อไปคนวันจันทร์นะคะ3ใบนะคะ คนวันจันทร์มี7ไม้เท้ามาเลยนะคะ และ4ดาบอีกนะคะ และ2ถ้วยนะคะ เขาบอกว่าคนวันจันทร์นะคะ เรื่องของหน้าที่การงานวันนี้มี challenge แน่นอนนะ เตรียมตัวเหนื่อย เตรียมตัวลุยนะคะนะ อย่า ยอมเด็ดขาด อย่าท้อเด็ดขาด สู้เท่านั้นนะ ทาเคชิเท่านั้นนะคะ แล้วจะสำเร็จนะคะ เพราะว่ามันเป็น challenge ไงคุณขา คุณยอมไม่ได้ คุณถอยก็ไม่ได้ คุณทิ้งไม้ก็ไม่ได้คาบไว้อย่างนี้แหละค่ะนะคะ แล้วคุณจะชนะทุกสิ่งนะคะนะ มันมีหรือว่ามันมองได้อีกอย่างหนึ่งนะคะ เพราะบอกที่ผ่านมาคุณกรำงานหนัก ระวังป่วยนะ เพราะว่า มันส่งผลไงนะคะ จากการกรำงานหนักนะคะ ทำให้คุณป่วยไม่สบายนะคะนะ ล้มหมอนนอนเสื่อหามดหาหมอกันได้เลยทีเดียว ยิ่งคุณผู้หญิงนะ ต้องระวังเรื่องของโรคที่เป็นโรคของผู้หญิงนะคะ ปวดท้องไม่สบาย มดลูกนะคะ อะไรได้อีกอะนะคะ เลือด ลมไม่ปกตินะคะประจำเดือนไม่มาอะไรอย่างเงี้ยต้องทำไงปรึกษาแพทย์ค่ะแล้วคุณจะเจอหมอดียาดีหายนะคะเพราะฉะนั้นถ้ารู้ตัวว่าไม่สบายพบแพทย์นิดนึงนะคะให้มันแก้เคล็ดไปเลยก็ได้นะมันจะได้หายนะคะนะเขาบอกว่าหรือที่ผ่านมานะคุณนะ มันมองได้อีกอย่างหนึ่งคือที่ผ่านมากำงานหนักนะคะวันนี้ได้พักแล้วนะคะไม่ว่าอาจจะเป็นการลาป่วยลาพักร้อนวันหยุดเป็น day off เป็นอะไรก็แล้วแต่นะคะได้พักสักทีนะแล้วก็อาจจะมีเวลาได้ใช้กับคู่ของตัวเองมากเป็นพิเศษอาจจะเป็นคู่รักคู่เพื่อนคู่ partner อะไรก็ว่าไปนะคะก็อาจเป็นได้นะคะตามนั้นเลยนะอันนี้ดูให้ทั้งอดีตปัจจุบันอนาคต3เวอร์ชันต้องแยกฟังหูดีๆนะหูต้องดีๆนะเพราะว่าถ้าใครที่ติดตามดิฉันมาจะทราบดีว่าบางอย่างเนี่ยมันเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะจะมองไว้ให้ทุกอย่างเลย ขอไพ่ทักพิเศษหน่อย ไพ่บอกว่าคุณอาจได้โชคลาภข่าวดีนะคะหรือว่าอาจจะมีเรื่องของการได้พบเจอคู่นะคะตามนั้นค่ะนะต่อไปคนวันอังคารนะคะ คนวันอังคารมี The Star อีกแล้วว่าคุณ ว้ายดึงเหรียญโตๆคุณขนลุก <laughs> เวอร์ไหม แต่จริงขนลุกจริงเห็นเหรียญโตไม่ได้เลยตาวาว เขาบอกว่ามี The Moon ด้วยนะฮะ The Star มากับ The Moon อีกแล้วนะวันนี้นะคะนะมากับโชคลาภเงินทองนะคะดิฉันทายว่าดีนะคะนะแต่ตัวคุณอาจจะมีเรื่องของความกังวลเกินเบอร์หรือคิดอะไรต่างๆนานานะคะอาจจะมีเรื่องของลางสังหรณ์ที่มันแม่นยำนะคะหรือเกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งลี้ลับนะคะหรือสิ่งมหัศจรรย์ใดๆนะคะตามนั้นแหละนะเพราะไม่อยากจะพูดเยอะนะคะมันดีทุกอย่างแหละนะคะวันนี้ทำอะไรก็ดีเพราะฉะนั้นบอกไปตามดวงไม่ห่วงชีวิตแล้วเนี่ย <laughs> ทำไปตามสัญชาตญาณหรือว่า เขาเรียกว่าอะไรตามโชคชะตาที่มันพาเราไปวันนี้ค่ะนะคะดีแล้วนะขอไพ่ทักพิเศษหน่อย นี่ไงนะจะเอาคนเขาจะมาเอาเงินมาให้หรือไม่วันนี้คุณอาจจะมีเรื่องได้ทำบุญด้วยนะคะตามนั้นเลยนะไม่เป็นผู้ให้ก็เป็นผู้รับอย่างใดอย่างหนึ่งหรืออีกในหนึ่งเขาเตือนว่าไม่ได้ทำบุญนานแล้วเธอไปทำบุญสักนิดนึงไหมอะไรอย่างเงี้ยไปสิ นะคะตามนั้นเลยต่อไปคนวันพุธนะคะ3ใบนะ วันพุธมี4ถ้วยนะคะ แล้วก็ The Hierophant นะคะ2ไม้เท้า นะคะนะเขาบอกว่าคนวันพุธวันนี้นะระวังเรื่องของความหงุดหงิดนะคะนะหรือการตั้งเป้าหมายนะคะที่มันอาจจะ ไปไม่ถึงเป้านะคะ อย่างคุณตั้งไว้100อาจจะได้แค่60 70อะไรอย่างเงี้ยนะคะนะเพราะฉะนั้นอยากตั้งให้มันเว่อร์ๆไว้จะได้เยอะๆได้เยอะนะ <laughs> หรือบางคนอาจจะมีเรื่องของการปวดท้องปวดไส้นะคะวันนี้นะมีกรดมีแก๊สมีลมมากวันนี้นะคะนะก็ทำให้หงุดหงิดได้เหมือนกันนะคะอารมณ์ก็บ่จอยเนาะนะคะแล้วก็อาจจะมีเรื่องของการทำบุญให้ทานนะคะวันนี้อาจจะมีการเข้าใจปรงในชีวิตมากขึ้นหรือเห็นสัจธรรมมากขึ้นนะคะวันนี้อาจจะมีเรื่องของการทำบุญไหว้พระสวดมนต์นะคะนะหรือได้ไปรับเชิญไปงานบุญงานกุศลต่างๆนะคะนะเรื่องของการงานมีการมองว่า อยากจะอยู่ในที่ที่มันมั่นคงกว่านี้ดีกว่านี้นะคะอาจจะมีการรอสัญญาณอะไรบางอย่างนะคะหรืออาจจะมีการ วางแผนใดๆนะคะหรืออาจพบเห็นบริวารที่กำลังจะ โคงานติดต่องานนู่นนี่นั่นนะคะหรือว่าบริวารอาจจะมาคุยให้ฟังพี่ผมจะย้ายงานนะ ผมจะไปสมัครที่นู่นที่นี่นะมันได้มากกว่านี้นะอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือว่าพี่ผมจะไปญี่ปุ่นนะวางแผนอยู่ตอนนี้จะไปเที่ยวนู่นนี่นั่นก็ได้นะคะตามนั้นเลยขอไพ่ทักพิเศษหน่อยค่ะ นี่ไงนะมีเรื่องเกี่ยวกับการต่างประเทศนะคะดีนะคะนะถ้าใครติดต่อสื่อสารกับ ต่างประเทศน่ะต่างดินต่างแดนก็ได้นะคะต่างถิ่นก็ได้นะที่มันไกลนะคะออกไปนะคะก็ เรียกว่าดีค่ะนะคะทางนั้นน่ะใช้โชคให้คุณนะคะแล้วก็ สามารถทำได้นะคะนะคุณอาจจะรอสัญญาณอะไรบางอย่างอยู่จากทางไกลก็ได้ด้วยนะคะซึ่งมันดีไหมดีนะคะนะระวังน้ำหนักตัวเพิ่มนะคะสุภาพสตรีตั้งครรภ์ได้นะคะวันนี้มีอาการปวดท้อง ประจำเดือนขาดหรือเปล่าลองเช็คดูนะคะนะอาจจะมีน้องก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะตามนั้นเลยนะต่อไปนะคะพฤหัสมี คิงดาบ เด็กถือเหรียญนะคะ และ6เหรียญนะคะเขาบอกวันนี้นะเรื่องของ คนวันพฤหัสต้องระวังเรื่องของสภาวะอารมณ์คำพูดคำจานะคะบางทีพูดจาหยาบหยามคนอื่นหรือว่าสร้างศัตรูโดยไม่รู้ตัวหรือทำให้บริวารเสียอกเสียใจนะอารมณ์ก็ไม่ค่อยดีหงุดหงิดงูงี้ง่ายงี่เง่าได้วันนี้นะคะเรื่องของการเงินดีค่ะนะคะมีความปังนะคะอาจมีคนนำเงินมาให้นะคะ หรืออาจได้รับการแบ่งปันปัจจัย4ปัจจัย5ต่างๆนะคะขอไพ่ทักพิเศษหน่อยระวังเรื่องของอาการเครียดกังวลนะคะนอนไม่หลับคิดมากปวดฟันปวดหัวปวดสมองไมเกรนความดันต้องระวังนะคะตามนั้นเลยต่อไป คนวันศุกร์นะคะ คนวันศุกร์3ใบนะคะศุกร์มี6เหรียญนะคะ10ถ้วยนะคะ และ 7ถ้วยนะคะเขาบอกคนวันศุกร์นะคะก็วันนี้อาจจะมีเรื่องของการทำบุญให้ทานถ้าคุณไม่เป็นผู้ให้อาจได้เป็นผู้รับนะคะเรื่องของครอบครัวมีความสุขอุดมสมบูรณ์ดีอาจเกิดความสุขความสำเร็จในด้านใดด้านหนึ่งนะคะทีมงานบริวารพร้อมหน้าพร้อมตาวันนี้อาจได้กินข้าวกับครอบครัวก็ได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะมี7ถ้วยอย่างนี้ก็มีความคิดสร้างสรรค์นะคะ create สร้างสรรค์ได้ดีนะคะตามนั้นเลยขอไพ่ทักพิเศษหน่อย เหรียญมาเนี่ย9เหรียญนะคุณได้โชคได้ลาภแหละนะคะไม่เสื้อผ้าแซแพรพันอาหารก็อาจจะได้เป็นเงินเลยนั่นแหละนะตามนั้นค่ะเงินปังมากนะคะต่อไปคนวันเสาร์นะคะ คนวันเสาร์3ใบคนวันเสาร์มาด้วย Hermit <laughs> 10เหรียญก็มาใครบอกจะมีแต่ Hermit ไม่จริง ขออีกมากับ Chariot นะวันนี้เหนื่อยหน่อยคุณนะคะนะใช้ความสามารถของตัวเองล้วนๆนะคะแต่การเงินก็จะดีนะคะหรือไม่ก็อาจจะได้ลาภจากสัตว์สองเท้าสี่เท้าหรือทีมงานบริวารให้ ลาภผลดีนะคะมีพลังร่วมมีพลังบวกช่วยเหลือนะคะนะความอบอุ่นดีครอบครัวดีนะคะนะถ้าไม่เป็นเรื่องของพลังงานทีมงานบริวารก็จะเป็นเรื่องเงินที่ดีนะคะนะวันนี้อาจมีเรื่องของการเดินทางหรือความเหน็ดเหนื่อยยากลำบากนะคะแต่คุณทำได้อยู่แล้วเพราะเจ้าชะตาเป็น Hermit ซะอย่างนี้นะคะมันเป็นผู้ที่ช่วยเหลือตัวเองได้ดีอยู่แล้วเพราะมันเป็นคนเก่ง นะ Hermit เนี่ยมันเป็นคนเก่งจริงด้วยนะคะมันก็ต้องช่วยเหลือตัวเองได้เป็นอย่างดีอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเหนื่อยแต่ สำเร็จโอเคค่ะนะคะนะมาทั้ง Hermit มาทั้งแม่ทัพเนี่ยก็คือว่าลุยพร้อมลุยวันนี้เตรียมตัวถกแล้วถลกแขนเสื้อรอได้เลยเธอนะ ขอไพ่ทักพิเศษค่ะ ไพ่ก็บอกว่าวันนี้ก็ยังมีเรื่องของความคิดฟุ้งๆ create สร้างสรรค์นะคะนะถ้าไพ่ตัวนี้ออกเป็นตัวทักเตือนก็เขาก็บอกว่าทำอะไรทำทีละอย่างน้องเอ้ยแล้วน้องจะสำเร็จดีนะคะตามนั้นนะ จบแล้วนะ7วันเกิดเป็นยังไงบ้างอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้อีฉันด้วยนะคะพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีค่ะ